โลมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชเลียนทิวรังอายาจทา สันติทสตาปรัชกชาติกา เอเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
อ้าวคณะสัตยาญาติโยมตั้งใจฟัง ขอกราบคารวะ ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ ที่มาร่วมงาน กระผมเองเป็น ได้รับอนุมัติ จากครูบาอาจารย์จากคณะสัตยาญาติโยม ให้เป็นผู้แสดงธรรม กล่าวสมโภชนียกถาในวันนี้ ก็ขอให้คณะสัตยาญาติโยมตั้งใจฟัง คงจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ต่างวัด ที่ท่านอยากจะกลับวัด วัดบางองค์ก็อยู่ไกล อยู่ไกล ถ้าท่านจะเดินทางไปก็คงจะใช้เวลานานเพราะนั้นหลวงพ่อจะไม่พูดมากนะคณะสัตยาญาติโยม ถ้าหากว่าไม่มีการกล่าว อะไรเฉลยในงานหนึ่งหนึ่ง ก็มันก็ขาดไป เพราะนั้นการกล่าวนั่นก็จำเป็น เพื่อเป็นรสชาติของงานเป็น ผงชูรสของงาน ถ้าหากว่าไม่มีการแสดงธรรมไม่มีการพูดกล่าวอะไรเลยมันก็รู้สึกว่าหงอยเหงาแห้งแล้ง ถ้าหากว่าพูดจนเตลิดเปิดเปิง ก็จะไงอีกเหมือนกันเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อจะได้ ขอครูบาอาจารย์ ที่มา งานขององค์หลวงปู่ของเรา หลวงพ่อก็จะได้กล่าว เพราะนั้นขอให้คณะทาญาติโยมตั้งใจฟังค่ะ ถึงจะพูดน้อยก็พยายามจะพยายามให้มีเนื้อหาสาระ ในการฟัง เพราะว่าเมื่อฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแล้วไม่เข้าใจก็จะเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้น บรรเทาความสงสัยเสียได้ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ขณะฟัง จิตใจของผู้ฟังจะได้รับความสงบได้รับความผ่องใส ในการได้ยินได้ฟัง อันนี้ก็คือการ อานิสงส์แห่งการฟังธรรม แล้วก็หลวงพ่อเคยยกเป็นพุทธภาษิตเสริมเข้าว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟัง จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการจินตนาไข้ควรทบทวนสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วนั้น มีเหตุผลมากน้อยแค่ไหน ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะ ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบ เมื่อจิตใจของเราผ่านความสงบมาแล้วนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาก็เป็นปัญญาที่แท้จริง เพราะนั้นการฟังสรุปแล้วก็คือต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังนะ สุสุสังรัตเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะ ถ้าหากว่าไม่ตั้งใจฟังฟังแต่สักว่าฟังก็เหมือนกับ หลวงปู่ตื้อท่านว่า หูก็เช้าหูก็ช้าหูหม้อขางหูกระทะเนี่ย ฟังไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนเป็นหูเหมือนกันแต่ฟังมาแล้วไม่รู้ รสแห่งพระธรรมเพราะนั้นพวกเราคงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ หลวงพ่อจะเข้าประเด็นแล้วนะที่นี่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานังขยะวยะธัมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดธาตีติ วันนี้นับว่าเป็นวันหนึ่ง เป็นวันกำหนดการ งานบำเพ็ญกุศลปีที่สิบ อุทิศถวายแด่หลวงปู่จันโสมกิติกาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดป่านาสีดาบ้านนาสีดาตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีวันที่ เจ็ดแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าวันนี้เป็นวันหนึ่ง ที่องค์หลวงปู่ได้จากพวกเราเป็นเวลาสิบปี แต่พวกเราก็ยังรำลึกถึงพระคุณขององค์หลวงปู่อยู่ตลอด เพราะว่าเราได้เห็น อริยบทหรือว่า อริยจิตกิจวัตรข้อวัด หรือการกล่าว เมตตาธรรมของท่าน ให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเรายัง จำในความเมตตาขององค์ท่าน อย่างพวกเราที่ ก่อนหน้านี้ยา อย่างยาตำรับตำรา ที่หลวงปู่ ได้สร้างได้ทำ ก็ว่าว่านยาว่านของหลวงปู่จันสม ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วหน้าแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์หลวงปู่คงฤทธิ์ของเรา และก็ลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงปู่ยังสืบทอดกันอยู่ ก็ยังใช้ได้ คือว่าเป็นความคิดขององค์หลวงปู่ ที่ท่านมีเมตตาต่อคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกหมู่เหล่า แต่หลวงพ่อมาทีไรท่านก็ให้เป็นกอบเป็นกำ หลวงพ่อก็ได้นำไปใช้ก็เกิดประโยชน์จริงๆที่ยาของหลวงปู่เนี่ยนะล้วนแล้วแต่เป็น หลวงปู่ปู่เป็นผู้มีเมตตาเป็นผู้มีพระคุณ ต่อลูกต่อหลานต่อพวกเราคณะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์ เพราะนั้น มาหนึ่งปีนึงพวกเราก็ควรจะมาแสดงความเคารพ สักการะหรือว่าท่านผู้ใด มีเวลาอันว่างมีเวลาว่าง จะมากราบเคารพคารวะเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงท่าน ขององค์ท่านก็มีเป็นที่กราบไหว้เคารพสักการะ เป็นเจดีย์ที่พอเหมาะสวยงาม สร้างเพื่อเป็น บูชาพระคุณองค์ท่าน และก็พร้อมกันในพระเจดีย์ก็ มีพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในสายหลวงปู่มั่นของพวกเราได้บรรจุไว้ในพระเจดีย์ อันนั้นก็เป็นสถานที่เคารพสักการะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในบรรดา คณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน อันนี้ก็หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวบรรยายให้กับคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟังว่า ครูบาอาจารย์ของพวกเราแต่ละท่านแต่ละองค์ มีคุณูปการต่อศิษยานุศิษย์ต่อวัดวาศาสนาต่อพวกเรามากน้อยแค่ไหน อยู่ในจิตในใจของพวกเราทุกๆท่านคงไม่เหมือนกันนั้นในการประทับประทับ ในความรู้สึก ในจิตใจของพวกเราทุกๆท่านสรุปแล้วก็คือ ล้วนแล้วจะเป็นคุณงามความดี ในจิตใจของพวกเราแต่มาบัดนี้วันนี้ พวกเราได้มาลำลึกถึงพระคุณของท่านจะได้มาพร้อมกัน ถึงจะยากลำบากห่างไกลพวกเราก็ได้มาพร้อมกันแสดงออกซึ่ง ความเคารพสักการะในวัน มันวันมรณะ ขององค์ท่าน แต่ถึงยังไงก็ตามให้พวกเราท่านทั้งหลาย ที่มาสู่วัดขององค์หลวงปู่หลวงปู่แนะนำสั่งสอนอย่างไร ท่านให้รู้จัก ประกอบให้คุณงามความดี ท่านสอนแนะนำสั่งสอนอย่างไร ให้ทานรักษาศีลภาวนา อันนั้นก็คือจิตกิจกรรมและกิจวัตร ถ้าพวกเรามาวัดของท่าน บางท่านบางคนก็มาแล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็สมาทานศีล ในวัดของท่านอันนั้นคือ ถือเป็นประเพณีของครูบาอาจารย์ที่เข้ามาสู่วัดวาศาสนา เพราะนั้นพวกเราที่เข้ามาสู่วัดของหลวงปู่ก็เช่นเดียวกันควรจะประกอบคุณงามความดีนะ เพราะว่าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใด ไม่ว่ายุคนั้นสมัยนี้ ใครๆก็ต้องการความสุขความผาสุกความสุขความเจริญความเป็นสิริมงคล สำหรับตัวเองทั้งนั้น อย่างมงคลสามสิบแปดประการ ที่พระพุทธเจ้ายกขึ้นมาสาธก ว่าสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ แล้วก็มีมหรสพ ในเมือง คนทั้งหลายเต็มไปหมด แต่คนนั้นคงจะ คงจะประกาศเสียงดังเหมือนกับเราประกาศไมโครโฟนนี่ก็มั้งนะ ถ้าประกาศขึ้นมาว่า ความเป็นสิริเป็นมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้านะ ความเป็นสิริเป็นมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้านะ พอว่าเท่านั้นเขาก็หายหายไปไม่รู้ใครพูดนะ แต่นี่คนก็เลยถกเถียงกันคือเอ๊ะคำว่าสิริมงคลเนี่ย อันไหนคำว่าเป็นสิริมงคล คนหนึ่งอธิบายขึ้นว่า สิ่งที่ได้เห็นสวยของสวยๆงามๆนั่นแหละเป็นสิริเป็นมงคล แต่คนหนึ่งก็คัดค้านขึ้นว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ บางทีก็เห็นสิ่งที่ไม่เป็น สิ่งไม่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาก็มีมากในขณะเดียวกัน เออฉะนั้นเราจะเป็นมงถือว่าเป็นมงคลได้ยังไงยังไม่ใช่การได้เห็น ก็เลยทางการได้เห็นได้การได้ยินบ้างได้การได้จับต้องบ้าง ก็เลยถกเถียงกันไม่มีที่สิ้นสุดต่างคนก็ต่างมีความเห็น จากนั้นเมื่อมนุษย์มีความเห็นไม่ตรงไม่ลงกันไม่ตรงกัน เทวดาที่เป็น กายสิทธิ์ทั้งหลายได้ยินเสียงมนุษย์พูดเอ๊ะ คำพูดคำนี้น่ะ คำว่าเป็นสิริมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้า มันเป็นมันอะไรคือสิริมงคล เออ การเทวดาก็ถกเถียงกันอีกไม่ลงรอยกันอีก จนถึง จนถึงชั้นพรหม ไปถึงพระอินทร์ไปถึงชั้นพรหมก็ถกเถียงกันไม่มีใคร เฉลยปัญหาข้อนี้ได้ จากนั้นพระอินทร์โอ้นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นล่ะไม่มีใครที่จะ เอ่อเฉลยปัญหาข้อนี้ได้ จากนั้นพระอินทร์ลงมาเสด็จลงมา กลางคืน แสงสว่างไปหมด จากนั้นพระพระอินทร์ก็เข้าไปถามพระพุทธเจ้าว่าอันไหนหนอพระเจ้าข้าที่มนุษย์คนทั้งหลายสน เออสับสนสนเท่กันอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเป็นสิริมงคลขอความเป็นสิริมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้าจงมีกับข้าพเจ้า อันหนอไอหนอเป็นสิริมงคลพระเจ้าข้า พระองค์บอกว่าฟัง เออปัญหานี้เราตถาคตเท่านั้นจะเป็นผู้เฉลยได้ แล้วพระองค์ก็ยกขึ้นมาว่า อาเสวนาจะบาลานัง บัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอออาเสวนาจะบาลานังอย่าคบคนพาล บัณฑิตานันจะเสวนาให้คบบัณฑิตนักปราชญ์ ปูชาจะปูชนียานัง เออบูบูชาบุคคลที่ควรบูชาอย่างที่หลวงพ่อได้ยกเป็นพุทธภาษิตเบื้องต้นว่าบูชาจะปูชนียานัง บูชาบุคคลที่ควรบูชา เออแล้วก็เป็นมงคลอันอุดมเออแล้วก็มาตาปิตุอะไรไล่ไปจนจบ จนมงคลสามสิบแปดประการ เออพระองค์ไล่เป็นข้อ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 ไปเออ ทั้งเทวดาทั้งหลายน้อมรับในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จากนั้นก็ได้นำพระธรรมคำสอนมาออกมาสวดเป็น มงคลละสูตรมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยนะความเป็นมาของ มงคลละสูตรจุดนี้ที่ที่คนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสได้แสดงให้กับบุคคลพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพราะนั้น คำว่ามงคล อย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่า บูชาจะปูชนียานังบูชาบุคคลที่ควรบูชา คือบุคคลที่ควรบูชาคืออย่างองค์หลวงปู่ของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ควรบูชาอย่างยิ่งเพราะอะไรเพราะเป็นปูชนียบุคคลท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่อยู่ อยู่ในความสงบงบเงียบนิสัยกิริยามารยาทน่าเคารพนับถือเลื่อมใส นี่แหละเป็นบุคคลที่ หาได้ยากและเป็น บุคคลที่ควรบูชาในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ แต่ขอให้พวกเราทุกๆท่าน นี่แหละไม่ใช่ว่า เห็นต้นกล้วยออกครึ่งลำเออเห็นหมาเกิดห้าหกขาก็ไป บูชาไม่ใช่นะอันนั้นแปลว่า เป็นมิจฉามิจฉาบูชาเออไม่ใช่สัมมาบูชานะเออใครเขาว่าไม่ใช่สัม บูชาในสิ่งที่ถูกต้องเออเป็น เออเป็นมิจฉาทิฏฐิในความเห็นในจุดนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะในโลกมันมีเกือบมีสองทั้งนั้นแหละผิดกับถูกถูกกับผิดนะ แต่ให้พวกเราสังเกตต้องใช้ปัญญาตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่จะทำสิ่งไหนออกไปลงไปก็ขอให้ คิดถี่ถ้วน ซะก่อนยังค่อย ทำลงไป คิด ทำพูดในสิ่งที่ถูกต้อง มีแต่ความร่มเย็นผาสุขแต่ถ้าหากว่าคิดทำพูด ไม่ถูกต้องความไม่ถูกต้องนั่นแหละจะทำให้ตนเองเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้เป็นโอวาทปาติโมกข์ว่า อักตังดุกตังเสยโยปัจฉาตปฏิดุกตัง คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า ถ้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วกรรมชั่วให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลังอันนี้พวกเราให้คิด มองดูตนเองไว้อยู่เสมอแต่พวกเราคิดดีทำดีพูดดีแล้วมีแต่ความผาสุกความเจริญ ในการเป็นอยู่ในการเป็นอยู่ด้วยกันมากมายนะ การคิดดี คือสัมมาทิฏฐิ คิดไม่โลภอยากจะได้ของเขาไม่คิดไม่พยาบาทปรองร้ายเขา คิดไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมอันนี้คือคือสัมมาทิฏฐิในการในการคิด และก็การกระทำ ไม่คิดฆ่ากันไม่คิดฆ่าสัตว์ ไม่คิดฆ่าสัตว์ไม่คิดขโมยทรัพย์ไม่คิดไม่คิดประพฤติประพฤติผิดในกาม เคารพในสามีภรรยาซึ่งกันและกันไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่น ไม่ดื่มสุรา กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของมึนเมาไม่เสพไม่ดื่มของที่ทำให้ตัวเอง มึนเมาขาดสติ อันนี้ก็คือ ทำดี แต่พูดดี เราอย่าไปพูด พดพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อพูดหาสาระประโยชน์ไม่ได้ พูดยุแยงกระแทงให้รู้ พูดที่ออกไปแล้วทำให้แตกแยกสามัคคีกัน ทำให้ใครคนอื่นเขาแยกสามัคคีกันนะนะแปลว่าพูดผิด ถ้าพูดผิดก็ไปติดคุกติดตารางได้นะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนี่นะ ถ้าว่าพูดผิดพูดไม่ดีก็ติดคุกเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงไปเหมือนกันนะ แต่ว่าให้พวกเราคิด พูดถูก แต่ศีลข้อที่ห้าสุราเนี่ยหลวงพ่อไปที่ใดหลวงพ่อก็พูดนะ เน้นหนักว่าศีลข้อที่ห้าในศีลศีลหลังคาบ้านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ศีลข้อที่ห้าศีลหลังคาบ้านหลังคาอาคาร อย่างพวกเรามาอยู่ที่นี่แหละถ้าบ้านหลังนี้ศาลาหลังนี้ไม่มีหลังคา เออเวลาฝนตกมาเราก็เปียกอยู่ไม่ได้ เวลาแดดออกมาเราก็อยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนเพราะไม่มีหลังคา นี้ก็เหมือนกันศีลข้อที่ห้าเนี่ยเป็นศีลหลังคา สติสัมปชัญญะคนที่ขาดสติ คนที่ไม่มีสติคนขาดสติ เสพ กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนกินเหล้าเมายา ขาดสติแล้วทำความชั่วได้ทุกอย่างถึงจะมั่งมีสีสุขขนาดไหนร่ำรวยขนาดไหน มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งขนาดไหน แต่เป็นบ้าแค่อย่างเดียวเท่านั้นจบเลยคนคนนั้นหมดสภาพทุกอย่าง นี้ก็เหมือนกัน พวกเรารู้แก่ใจว่าการดื่มสุราขาดสตินั้น ทำให้เสียหายเพราะนั้นพวกลูกหลานคณะทาญาติโยมสำรวมระวังนะ เออให้สำรวมให้ระวังในเรื่องศีลข้อที่ห้านะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนำไปคิดนำไปพิจารณาดูซิจริงไหม เออพอหลวงพ่อพูดให้พวกเราคิดนะ การแสดงธรรมและการเทศน์คือแนะนำให้พวกเราคิด อย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหมอันนั้นถูกต้องไหมอันนี้ถูกต้องไหม อันนี้ให้พวกเราเลือกทีนี้ พอหลวงหลวงพ่อชี้ประเด็นให้ดูแล้วไงพวกเราเลือก พอเลือกแล้วก็เออใช่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าเมื่อเห็นด้วยแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของพวกเรา พวกเราก็จะเป็น คนที่มีความสุขร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้าแต่ว่าพวกเรา ไม่ปฏิบัติตามศีลตามธรรมแล้วนะ กรรมชั่วจะทำเสียเลยดีกว่าอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นขอให้พวกเราคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ อย่าตั้งอยู่ในความประมาทอย่างที่หลวงพ่อได้ยกเป็นพุทธภาษิต อันสุดท้ายว่าหลวงพ่อจะไปพูดณสถานที่ใด หลวงพ่อจะเน้นย้ำถึงว่าขยะวยะธรรมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ อันนี้คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัส วันที่พระองค์จะปรินิพพานพอตรัสคำนี้ออกมาแล้วพระองค์หยุดพูดเลยหยุดตรัสอีกเลยไม่ไม่กล่าวคำอะไรออกมาอีก ขยะวยะธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะ อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ ประโยชน์ตนก็คืออะไร ให้รักศีลให้ทานรักษาศีลภาวนาเป็นคนดีพูดง่ายๆเออข้าพเจ้าจะเป็นคนดี เออสำรวมกายวาจาไม่เบียดเบียน ใครไม่ขโมยใคร มีศีลห้า ไม่พูดทำให้คนอื่นเดือดร้อน ข้าพเจ้าเป็นคนดี ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านกันนะ สิ่งไหนพอที่จะช่วยเหลือชุมชนสังคมได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลือโรงเรียน เวลาครูบาอาจารย์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือศรัทธาญาติโยมมีปัญหาอะไร ก็ช่วยเหลือกันอันนี้ว่าประโยชน์ท่านนะทั้งพวกเราถ้า มองดูตัวเองว่าชีวิตของข้าไม่เที่ยงแท้แน่นอน และข้าพเจ้าจะเป็นคนดี สำรวมกายวาจาใจของเรา และก็พร้อมข้าพเจ้าจะช่วยเหลือชุมชนสังคมให้ดี ให้คิดไว้ในใจอย่างนั้นเสมอ ถ้าพวกเราคิดอยู่อย่างนั้นนะ พวกเราอยู่ณสถานที่ใดอยู่ด้วยกันมากน้อยแค่ไหน พระสงฆ์อยู่ด้วยกันมากน้อยแค่ไหน ศรัทธาญาติโยมอยู่ด้วยกันมากน้อยแค่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน ถ้าถ้าเราใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัตินะ แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อจะขอย้ำท้ายอีกจุดหนึ่ง ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นของเราเนี่ย ท่านให้ภาวนานะลูกหลานเนอะถึงยังไงยังไงให้ทานแล้วก็ ให้ได้ทานรักษาศีลยังไงก็ตามนะให้ทานก็ใช่ก็เป็นบุญกุศล รักษาศีลก็ใช่เป็นบุญกุศลแต่ภาวนาในคำนี้นะ เป็นขั้นสุดขั้นสุดท้ายนะ จะเป็นเครื่องยับยั้งทางด้านจิตใจถ้าว่าพวกเรามีภาวนา ถึงมรณะภัยทุกคนไม่ต้องมีมรณะภัยมาถึงตนเองแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่นพอมาพอมรณะภัยเข้ามาถึงเท่านั้น มันจะวิ่งเข้ามาหาสมาธินะ มาหาพุทโธพุทโธพุทโธนะ ในเมื่อเราตายกับพุทโธแล้วไปอยู่กับพุทโธเนี่ยสุคตินะเป็นทางเป็นที่ไปนะแต่ถ้าว่าโลกพวกเรา เอ่อมาเคว้งคว้าง ตายไปด้วยความโมโหโกธาผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร สิ่งไหนที่มันไม่ได้ขนเข้ามา โมโหโกธาให้กับใครต่อใครนะ นั่นแหละเมื่อออกจากจุดนั้นแล้วนะมีแต่ทุกขติเท่านั้นแต่เป็นทางไปเพราะนั้น ท่านจึงบอกว่าให้ภาวนาเนอะฝึกหัดไว้แต่เนิ่นๆพอพวกเรานั่งภาวนา วันวันไหนว่างๆก็นั่งนั่งสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ นั่งอย่างที่ผู้ครูบาอาจารย์รูปเหมือนของหลวงปู่ท่านนั่งขัดสมาธินะ จากนั้นบริกรรมพุทโธพุทโธได้วันละห้านาทีสิบนาที ยี่สิบสามสิบนาทีวันละชั่วโมง ถ้าได้อย่างนั้นนะดีนะลูกหลานนะคณะสัตยาญาติโยมใจของเราจะเป็นผู้มีหลักมีกฎมีเกณฑ์ มีอะไรจะไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมเพราะอะไรเพราะเรามีธรรมอยู่ในจิตใจมีสมาธิอยู่ในจิตในใจ เพราะฉะนั้นพวกเราให้ฝึกเอาไว้นะจุดนี้นะเรื่องสมาธินะ การกล่าว สัมโมทนียกถาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อนุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุภาพบุญบารมีขององค์หลวงปู่จันโสมของพวกเรา ที่ท่านได้บำเพ็ญมาด้วยดีมาตลอดขอให้มาคุ้มครองคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน ขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมขอขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆท่านทุกๆคนด้วยเทอญ
ครับในการ แสดงธรรมโปรดญาติโยมในวันนี้ คณะสัตยาญาติโยมขอถวายบูชากัณฑ์เทศน์ วัดป่านาสีดานะครับถวาย หนึ่งหมื่น บาท คณะสัตยาญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้ร่วมกันถวาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาท รวมเป็นปัจจัยทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทขออนุโมทนาสา ครับขอเรียนเชิญคุณโยม เล็กนะครับเป็นตัวแทนถวายกัณฑ์เทศน์ครับ
หลวงพ่อรับแล้วนะเงินสองหมื่นนะนะ แต่หลวงพ่อขอมอบให้ ท่านพระอาจารย์ดำรินะให้ใช้ในงาน หลวงพ่อไม่เอาไปหรอกนะ ถ้ามากๆกว่านี้หลวงพ่อจึงจะเอา